สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy Tutorial อีกครั้งหนึ่งนะครับ ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะ เขาให้แก้วผมมาสองแก้วด้วย สงสัยกลัวร้อน ก็วันนี้นะครับ ตามที่หัวข้อคลิปบอกไป วันนี้เราจะมา mix เพลงกัน อันนี้จะเป็น tutorial การ mix ที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะ เท่าที่เคยทำมานะ เพราะว่าผมไปเจอของฝรั่งมาแล้วก็ผมคิดว่าคนนี้เขาสอนดีมากเลยเอ่อถ้าเกิดใครที่ได้ภาษาอังกฤษนะครับ ผมอยากให้ไปดูช่องนี้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้ข้างบนนะครับผม อ่าแต่วันนี้ผมจะมาแปลเป็นภาษาไทยให้ฟังนะ ก็อย่างแรกพอเรามี beat แล้วเดี๋ยวผมจะให้ลองฟัง beat ก่อนนะครับ เพลงนี้จะเป็น type เอ่อ Make It Rain type นะครับ ก็คือจะเป็นค่ายของทางเกาหลี จะเป็นแรปเกาหลีนะ ผมพยายามจะทำให้ได้ประมาณนั้น แนวเนี้ยผมคิดว่ามัน mix ยากนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า step การ mix ของผมวันนี้จะเป็นยังไงนะ อ่า ตอนนี้ผมมี beat เรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการเนี่ย ตอนแรกผมจะพยายามแตกไฟล์ออกมาก่อนนะ สังเกตว่าตอนนี้ผมมี pattern สอง pattern สี่ นะครับ นอกนั้นจะเป็นตัว audio ทั้งหมด pattern สี่ เนี่ย ผมจะมีตัว Mellotron ตัวนี้ของเอ่อ Arturia นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว flute ที่มันเป็น one shot ซึ่งวิธีการแตกไฟล์นะครับผม ผมจะมาตรงนี้นะ pattern สี่ ตัวนี้ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กด split by channel อันนี้นะครับ อ่ะ สังเกตว่าตอนนี้มันก็จะ ซ้อนกันอยู่นะ วิธีการก็คือเราก็แค่ลากมันลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวนี้ มากหน่อย สมมุติมี สี่ อันอย่างเงี้ย เราก็แค่ลากลงมา สี่ อันนะครับผม ต้องลองทำกันดูแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นไฟล์ทุกอย่างแยกออกจากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ step ต่อไปคือการที่เราจะทำทุกอย่างเข้ามิกเซอร์ ผมมาที่หน้า Sequencer แล้วก็กดตรงนี้นะ เนี่ยให้มันเป็นสีเขียว ผมก็ลากไปทั้งหมดนะครับ กดคลิกซ้ายธรรมดาเนี่ยแหละ ลากไป เสร็จแล้วผมก็มาที่หน้ามิกเซอร์ตัวนี้นะ แล้วก็คลิกขวา Channel Routing Route Selected Channel starting from this track ตัวนี้นะครับ อ่ะ มันก็จะเข้ามาทั้งหมดอย่างนี้นะ พอเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะมาที่ Master ตัวนี้นะ แล้วผมก็จะเอา Fruity Limiter ตัวนี้ออกนะครับ วิธีการเอาออกก็คือเรากดตัวสีเขียวตัวนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะกด delete ตัวนี้นะครับ มันก็จะเอาออกให้ อ่า เสร็จแล้วผมจะมาสร้างปลั๊กอิน ตรงสล็อตสิบ ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Wave Candy ตัวนี้ อ่าแล้วก็เลือก preset ไปที่ alt meter gradient ตัวนี้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออันนี้ก็คือ meter bar ของเราจะทำให้รู้ว่าตอนนี้ระดับความดังอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วสิ่งที่ดีคือมันจะตามเราไปทุกหน้าต่างนะครับ เราก็สามารถที่จะเล่น beat แล้วก็ดูว่าความดังเราอยู่ที่เท่าไหร่ได้ ตอนนี้จะสังเกตว่าคลิปกระจายเลยนะครับ คลิปก็คือเสียงที่มันเป็นสีแดงๆนะครับทำให้เพลงมันมีความแตกกระด้างนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทำยังไงให้เพลงของเรามันอยู่ในมาตรฐานสากลอันดับแรกผมมาที่ Master ตัวนี้ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่มี Master ตัวนี้ก็กดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลูกศรอย่างเงี้ย เนี่ยกดเลื่อนเข้าหากันได้นะฮะ อ่า เสร็จแล้วพอเราได้เป็น Master นี้แล้วผมจะมากดตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ ขวาสุดให้เป็นสีม่วงนะครับ เป็นสีม่วงนี่คือ merge ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้เป็น mono การที่เราทำ beat โดยรวมให้เป็น mono เนี่ย เพื่อที่จะทำให้เราชี้เฉพาะได้มากขึ้นว่าเสียงไหนดังหรือเสียงไหนเบา ถ้าเกิดเราทำให้เป็นสเตอริโอก็คือมาทาง ซ้ายสุดอย่างนี้เป็นสีฟ้านะครับ สเตอริโอบางทีเสียงมันจะค่อนข้างหลอกหูเรานิดนึง มันจะมีเรื่องของมิติของเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งผมแนะนำว่าเวลา mix ควรเป็น mono มากกว่า ถ้าเกิดเสียงมันดีใน mono แล้วผมค่อนข้างรับรองเลยว่าเสียงมันจะดีในสเตอริโอก็ จะทำให้เป็น mono แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะมาดู beat กันนะครับผม ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอคือเสียงที่มันอยู่ใน pattern อ่าพวกนี้นะครับ เราได้ทำการ assign เข้าไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีเสียงอีกแบบหนึ่งก็คือเสียงที่เป็น audio นั่นเองที่ผมลากเข้ามาจาก Splice เนี่ยพวกนี้นะครับ พวก hi-hat พวกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เข้าไปด้วย วิธีการก็คือผมมากดตัวนี้แล้วก็กดเป็น all อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะ คุมอย่างนี้ใหม่ทั้งหมด แล้วก็ กด Command Shift แล้วก็ตัว L นะครับผมทำให้มันเรียงทั้งหมดเลย อันนี้เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็น Audio เข้ามาด้วยนะ แต่ว่าการทำอย่างนี้นะครับผม ผมก็แนะนำว่าควรจะทำให้ sound ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือการที่เราจะเพิ่มหรือจะลด sound อะไรสักอย่างสองอย่างเนี่ย มันจะมีผลกับ beat โดยรวมทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเหมือนกับเหมือนกับเราแต่งรถอย่างเงี้ย เออ การที่เราจะใช้เปลี่ยน intake หรือว่าเปลี่ยนแค่ท่อเปลี่ยน muffler อย่างเงี้ยมันก็คงไม่แรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยน header เปลี่ยน cam เปลี่ยนอะไรอย่างงี้ด้วย คือทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดเลย เพื่อที่จะให้รถโดยรวมมันแรงขึ้นนะครับ อ่ะ น่าจะเห็นภาพกัน อันดับต่อไปจะถึงขั้นตอนของการกรุ๊ปทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ ผมจะพยายามหาเสียงที่เป็นเอ่อเมโลดี้นะครับผม ซึ่งผมรู้ว่ามีตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัว pattern สอง ตัว flute นี่นะครับ อ่ะวิธีการทำก็คือกดตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวคือมันจะเล่นนะครับผม สีดำก็คือมันจะไม่เล่น แล้วเราก็สามารถกดตัว S แล้วก็กดออกได้ ตัว S ย่อมาจาก Solo เพื่อที่จะทำให้เล่นแค่ track นั้น เราจะได้รู้ว่า track นั้นคืออะไร ก็กดตัว S ครั้งหนึ่งแล้วก็ อย่างเงี้ยนะครับ อ่าเท่าที่ผมเห็นนะ จะเป็นแค่สี่อันนี้ที่เป็นเมโลดี้ทั้งหมดนะ ผมจะสร้างขึ้นมาอันหนึ่งนะครับผม สร้าง Channel ขึ้นมานะ แล้วก็ change color ตัวนี้ผมจะเอาเป็นสีแดงนี่นะครับ สีอะไรก็ได้ให้เราเห็นชัดมากที่สุดนะ เสร็จแล้วก็คลิกทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวนี้อ่าผมก็จะคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ route to this track only ตัวนี้ด้วยนะครับทำกับเมโลดี้ทุกตัวที่มีตอนนี้นะ โอเค สังเกตว่าตอนนี้เราเล่นตัวนี้มันไม่ออกแล้ว เราต้องมาเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ผมจะอธิบายวิธีการทำงานของตัวนี้นะ วิธีการทำงานก็คือเราจะสังเกตได้ว่าไอ้ตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็คือสายเนี่ยมันจะเข้ามาที่นี่ แล้วเสร็จแล้วจากตรงนี้เนี่ยเราก็มาดู ตรงนี้มันเข้าไปที่ master นะครับ ให้ดูเป็นคล้ายๆท่อน้ำ อันนี้เปิดอยู่นะ เป็นสีเขียว แต่ท่อนี้มันปิดนะ วิธีการของเราก็คือเราก็ต้องเปิดท่อใหญ่ก่อนนะท่อใหญ่มันมีอะไรบ้าง มันรวมพวกนี้มาทั้งหมด เห็นไหมครับ ดูตามสายข้างล่างเนี่ยนะ มันรวมทั้งหมดเลย เสร็จแล้วท่อใหญ่เนี่ย ก็จะส่งไปที่ master เห็นภาพไหมครับ เท่านี้เราก็จะได้เมโลดี้ของเราอยู่ใน Channel เดียวแล้ว ถามว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการ อี คิว ก็คือผมก็จะกด อี คิว ตัวนี้เข้ามา แล้วผมก็จะดู ผมจะ อี คิว ออกทั้งหมดในย่านที่ผมไม่ต้องการ ก็วิธีการนะครับ ผมมากดตรงนี้ แล้วก็เลือกประเภท อี คิว ตัวนี้ผมจะให้เป็น low cut ก็คือเป็นอย่างนี้นะ แล้วเสร็จแล้วความชันเนี่ย ผมสามารถมากดตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดจุดเดียวเนี่ย สามารถให้มันเป็นหลายๆจุดได้ มันก็คือจะชันมากขึ้น ผมก็จะ low cut ไปประมาณนี้นะ จะเหลือเอ่อตัดย่านประมาณสัก หนึ่ง เค นะครับผม ให้มันเว้าลงอย่างนี้ด้วย เราสามารถใช้ mouse wheel ได้นะครับ mouse wheel ก็คือเอ่อตรงกลางระหว่างคลิกซ้ายคลิกขวาในการที่จะควบคุมค่า Q นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องมากดตรงนี้ แล้วก็ พวกนี้มากนะครับ เราก็สามารถใช้ mouse wheel แล้วก็เลื่อนได้เลย เป็นความลับของโลกอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เป็นเมโลดี้ที่รวมแล้วก็ อี คิว เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะไม่ยุ่งอะไรกับมันมากนะ เสร็จแล้วผมก็ได้ทำการใส่ reverb ที่ตัว Open Hi-Hat นะครับผม ก็คือตัวนี้ อ่า ถ้าเกิดไม่ใส่เสียงมันก็จะแห้งเป็นอย่างนี้นะฮะ มันก็จะแข็งกว่านะครับผม ทำให้เอ่อเสียงทุกเสียงที่เรามีตอนนี้พยายามให้มันไปอยู่ข้างหลัง ให้ไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งนะครับ ให้เสียงร้องเราเด่นที่สุด คราวนี้กลับมาดูที่ตัว เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ นะครับผม ผมจะเพิ่มปลั๊กอินตัวหนึ่ง ผมจะเพิ่มปลั๊กอินตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Fruity Limiter นะครับผม ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเอา Ceiling down ลงมานะครับผม เส้นสีเขียวเนี่ย พยายามให้มันอยู่ตรงข้างบนตัวนี้ พยายามให้มันตัดตัวนี้ออกไปนะ เพราะว่าลักษณะของเสียง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผม เสียง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ก็คือเสียงคลิกที่เอามา expand ที่เอามา saturate ทำให้มันกลายเป็นเสียงเบสนะครับผม ซึ่งตรงหัวเนี่ยมันก็ยังคือคลิกอยู่นะ เราก็ทำการ lower volume มันนะครับ ทำให้เสียงมันไม่ดังเกินไป ทำให้มันอยู่ในระดับเสียงที่เท่ากันนะ ก็ความแตกต่างนะครับ ลองฟังกับบีทดู เพราะว่าเรามีเสียงคลิกอยู่แล้วนะครับผม มันจะทำการทับซ้อนกับตัว เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ ถ้าเกิดเราไม่ตัดมัน วิธีการก็คือเราสามารถทำการ sidechain ได้นะครับ ทุกครั้งที่คลิกมันมีเสียงนะครับผม เสียง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ จะหลบให้ ทำให้เสียงมันไม่ทับซ้อนกัน ใครที่ยังไม่ทันเรื่องนี้ลองไปดูวิดีโอเก่าๆของผมเรื่องการ sidechain นะครับ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับผม ก็คือการ gain staging นั่นเอง ขอทำการพักกินกาแฟ คือมันอย่างนี้ครับทุกคน การ gain staging นะครับ ก็คือการที่ผมจะเอา volume ทุกอย่างลงมาทั้งหมด กดปุ่ม command นะครับ แล้วก็เลื่อนทั้งหมดมาอย่างนี้ กดลงไปทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คราวนี้ผมจะเอาเมโลดี้ทุกอย่างค่อยๆเข้ามานะครับผมผมจะเน้นไปที่ตัวเมโลดี้ก่อนนะครับ เอาให้เป็นอย่างๆไป สังเกตว่าตอนนี้เรามี counter melody นะครับ ผมมีเสียง string ที่เป็นเสียงค่อนข้างมีความแหลม แล้วก็มีเสียงฟลุตที่มีเสียงค่อนข้างเป็นความแหลม สองเสียงอยู่ใน beat เดียวกัน สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะ pan ตัวหนึ่งไปซ้าย pan ตัวหนึ่งไปขวานะครับ โดยการกดปุ่มนี้ แล้วก็ pan ไปสัก สามสิบห้า นะครับผม วิธีการดูก็คือกดตัวนี้แล้วก็มาดูข้างบนตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ สามสิบห้า ทางขวา คือตัวหนึ่งจะมา สามสิบห้า ทางซ้าย ตัวหนึ่งจะมา สามสิบห้า ทางขวา แต่ตอนนี้เราจะไม่ได้ยินความแตกต่าง เพราะว่าเราอยู่ใน mono อยู่นะ คราวนี้นะครับ มาถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็คือ Cheat Sheets นะครับผม ก็เป็นการ mix ของ WondaGurl ศิลปินที่เป็นแนวฮิปฮอปเหมือนกันนะ เขาได้ทำการสรุปมาว่าเสียงไหนควรจะอยู่ที่ ดี บี ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องมี Wave Candy ตัวนี้กำกับอยู่นะครับผม เพราะเราจะมาทำเสียงพวกนี้ให้มันเป็นเลเวลประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดู ก็วิธีการนะครับผมในการ mix ก็คือเราก็จะทำการโซโล่แค่เสียงนี้ อันนี้ก็เป็นเสียง เอ โอ เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะให้มันอยู่ที่ range ประมาณ ลบเจ็ดถึงลบห้า ก็ดูตัวนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เราก็จะทำอย่างนี้กับทั้งหมดที่ผมเขียนให้ดูตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ beat ของเราจะเป็น sound ประมาณนี้นะครับ ไม่มีเสียงไหนแหลมออกมาเลยนะครับ ก็จะมีสิ่งที่เราเรียกว่า headroom ก็คือที่ว่างตรงนี้ไว้ให้เราสามารถที่จะทำการ boost มันนะครับผม ก็ผมก็จะมาที่ตัว master ตัวนี้ แล้วก็ผมจะกด multi band compressor นะครับ แล้วก็มาที่ mastering ทู พอยต์ โฟร์ ดี บี ตัวนี้นะครับ ก็เราต้องดูตัวนี้นะครับ ทำให้ตัวนี้เป็น เอฟ ไอ อาร์ นะครับ เป็นโหมดที่เราต้องการใช้ เสร็จแล้วเราก็มาดูตรง gain ตรงนี้ boost ขึ้นมาประมาณนี้ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการที่เราจะเอาตัวนี้มาเป็นสเตอริโอ แล้วก็ฟังผลลัพธ์ของมันนั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าซาวเนี่ยอยู่ที่การควบคุมของเรามากขึ้นนะ มันจะไม่มีซาวไหนที่แบบโดดไป แล้วก็ซาวไหนที่เบาไปนะครับ เราก็ได้ทำการ mix อย่างเหมาะสมมากที่สุดแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถใช้ปลั๊กอินเช็คค่าความดังนะครับ ที่มีชื่อว่า Youlean แต่ว่าผมมี Wave ผมก็จะใช้ตัวนี้ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู แอล เอ็ม Plus Stereo นะครับ แล้วก็พยายามใช้ปุ่ม gain นะครับในการควบคุม พยายามให้ตัว long term ตัวนี้อยู่ที่ลบสิบสี่หรือว่าเข้าใกล้มากที่สุด มันอาจจะไม่ลบสิบสี่ซะทีเดียว เพราะแนวเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างแรงนิดนึง เพลงที่เขาทำในตลาดกันตอนนี้ก็ไม่ใช่ลบสิบสี่เป๊ะซะทีเดียวนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด มันก็จะเป็นลบประมาณนี้ประมาณลบสิบถึงลบสิบสี่ผมถือว่าพอรับได้นะฮะ ของผมก็จะอยู่ที่ลบสิบสองซึ่งถ้าเกิดแบบนี้เอาไปลงใน YouTube ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ mix ทั้งหมดที่ผมรู้แล้วก็ที่ผมศึกษามาในช่วงนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนเอาไปใช้ในการ mix เพลงอย่างสบายใจได้นะครับ ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ผมยังไงฝากติดตาม Boo Quincy Tutorial ด้วยนะครับ วันนี้ก็ใกล้ปีใหม่ใกล้คริสต์มาสแล้วก็ขอ Merry Christmas Happy New Year ทุกคนนะครับ แล้วก็ปีหน้าจะมีอะไรคอนเทนต์ดีๆ เด็ดๆ เกี่ยวกับดนตรีมาฝากทุกคนกันแน่นอนนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ เย้